สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นางน้อยก็ไปเก็บอีลอกมาแล้วเนาะค่ะ ก็สิมาทำการลอกให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าวิธีต้มก็เฮ็ดไว้ในคลิปแล้วค่ะ ในคลิปก็ตอนแรกๆเนาะค่ะ ที่นางน้อยไปเก็บอีลอกมา ก็ต้มให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วค่ะ วิธีการต้มก็สิมีสูตร 1 สูตร 2 เนาะค่ะ คันผู้ใดสนใจก็ไปเบิ่งในคลิปก่อนหน้านี้ได้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ อีลอก ต้องใส่ถุงมือค่ะเพื่อนๆ คันบ่ใส่ถุงมือนี่คันแฮงเลยจ้ะ ลอกเนาะค่ะ ลอกเฮาก็สิไปทำการต้ม ต้มน้ำเดียวค่ะ แต่ว่าสิย่องใส่เกลือก่อนจ้ะ เอาเกลือมาโรยก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ เห็นกันบ่น้อจ้ะ นี่ค่ะ ลอกอีลอก ไปเก็บมาได้หลายค่ะเพื่อนๆ หลายหลายอีลอกก็เลย ทำการลอก ใส่ถุงมือนะคะ ลำนี่อวบๆงามๆเลยจ้ะ หั่น ลอกดึงเลยจ้ะ นางน้อยสิต้มแช่ช่องฟรีซไว้กินโดนจ้ะ ต้มแล้วแช่ช่องฟรีซจะได้กินโดนๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ เก็บมาแล้วก็ฟ้าวมาลอกเลยค่ะ ซุมซ่าต้นอีลอกยังสดๆ ยังบ่เหี่ยวเนาะค่ะ ยังลอกง่ายจ้ะเพื่อนๆ อันใดแก่เฮาก็บ่เอา อันใดแก่ก็สิแข็งๆเลยล่ะค่ะ เฮาก็เลือกต้นอ่อนๆ อ่อนๆนะคะ อันอ่อนๆ อันนี้อ่อนดีจ้ะเพื่อนๆ หลายค่ะ ลอก ลอกนี่บ่แม่นสิเป็นชั่วโมงพุ้นล่ะค่ะ คือ มาลอกซอยนางน้อยแหน่จ้า เพื่อนๆจ้า มาซอยกันลอกแหน่เร็ว อันนี้ซุมแก่เฮาก็บ่เอา จะลอกวันนี้อ่อนๆ อ่อนๆ เดี๋ยวสิซาวเกลือให้เบิ่งอยู่จ้ะ คันบ่ใส่ถุงมือนี่คันค่ะ คันแน่นอน หลายแฮง มาลอกซอยกันแหน่เด้อค่ะเพื่อนๆ ลอกซอยนางน้อยแหน่ นี่แข็งค่ะ แข็งเฮาก็บ่เอา เฮาก็เอาอันอ่อนๆ 3 นาทียังได้เอาเหยาะอยู่ค่ะ 3 นาทีได้จักต้นนี่ <laughs> ก็น่าสิลอกโดนเติบอยู่จ้ะ เก็บมาแล้วเนาะ ถนอมอาหารด้วยการแช่ฟรีซจ้ะ ลวกแล้วก็แช่ฟรีซเลย แล้วก็สิขอเลือกลอกอันอ่อนๆ ก่อนจ้ะ อ่อนๆ อวบๆ มาลอกซอยกันนะจ้า เพื่อนๆ จ้า ค่ะ เดี๋ยวน้อยขอลอกอีลอกไปก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวลอกแล้วโรยเกลือ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งตอนที่ขยำเกลืออีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ก่อนสิต้มนะคะ ขอลอกไปก่อนจ้ะ จ้าเพื่อนๆ ลอกไปลอกมา ก็เหลืออยู่สามอันค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของนางน้อยบ้านสวนนะคะ ลอกจนเต็มกะละมังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวสิพาไปลวกไปต้มเด้อจ้าเพื่อนๆ เหลือสามยอดก่อนค่ะ มาเฮ็ดให้แล้วดีกว่าเด้อจ้า สามยอดของเฮาค่ะ สามยอด สามยอดสุดท้ายแล้ว มาดีใจกับนางน้อยบ่ค่ะ ลอกจนแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสิลอกต่ออีกสองอันที่เหลือแล้วก็สิไปต้มให้เบิ่งนะจ๊ะ เหลือสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวสิพาไปซาวเกลือก่อนเด้อจ้า ซาวเกลือแล้วก็ต้มเนาะค่ะ แล้วแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่จ้า ลอกได้เต็มกะละมังเลย ลอกมาแล้วก็ซาวเกลือเลยค่ะเพื่อนๆ เกลือใส่จังซี่เลยค่ะ ซาวเกลือเลย ลอกมาแล้วก็ซาวเกลือเลยเนาะค่ะ ก่อนต้มนะจ๊ะ ก่อนนำอีหลอกไปต้ม เฮาลอกมาแล้วค่ะ นำอีหลอกไปล้างก่อนเด้อจ้ะ เฮาก็จะมาซาวเกลือนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิอ่อนตัวไปเรื่อยๆ กี่ใส่น้ำลงไปค่ะ ให้เกลือมันละลายเป็นน้ำจักหน่อยค่ะ ไปล่อยางอีหลอกออกมาจ้ะ ซาวเกลือ จริงๆ คันบ่ถนัดช้อนหรือทัพพีก็ใส่ถุงมือคนก็ได้จ้ะ คนๆ แช่ไว้ แช่ไว้จักนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยอีหลอกก็อ่อนโตจ้ะ ได้มาหลายๆ ยุบย้อนเกลือจ้ะ ได้มาหลายๆ ก็ยุบย้อนเกลือเนาะ ค่ะเพื่อนๆ เห็นกันไหมคะ ต้มน้ำเดียวพอเด้อจ้ะ เพราะต้มสองน้ำแล้วมันไปเปื่อยนะคะ เดี๋ยวหน่อยแช่อีลอกจักบึดก่อนเด้อค่ะ ให้มันนิ่มกว่านี้ ให้มันอิ่มโต ให้มันอ่อนกว่านี้กันจ้ะ นี่แหละค่ะ โอเคค่ะ ค่ะเพื่อนๆ อีลอกก็นิ่มแล้วจ้ะ น้ำยางเหนียวเพิ่นก็ไหลออกมาแล้วเนาะค่ะ นางน้อยสิทำการไปต้มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ จ้าเพื่อนๆ นี่นางน้อยก็ไปล้างมาอีกรอบเนาะค่ะ ไป โอเคค่ะ เดี๋ยวไปใส่น้ำร้อนเลยเนาะค่ะ สิต้มอีลอกให้เบิ่งเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า เทเลย ต้มค่ะ ต้มแล้ว ต้มแล้ว น้ำเดือดๆ ถิ่มลงเลยจ้ะ เดือดแล้วจ้าเพื่อนๆ พอเดือดแล้วอีลอกก็สิเขียว เนื้อก็สิเขียวเลยค่ะ ตัวของอีลอกก็สิเขียวมาจั่งซี้เลยจ้ะ นี่ค่ะ ต้มสักพักค่ะ ต้มน้ำเดียวพอค่ะ น้ำเดียวก็ใส่ได้แล้ว ให้อีลอกอ่อนกว่านี้นิดนึงค่ะ นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ้า ต้มอีลอก ต้มอีลอก ก็สิล้างแช่ฟรีซไว้เนาะค่ะ พอต้มแล้วเราก็ไปล้างแช่ฟรีซไว้จ้ะ รอให้อ่อนสักพักแล้วก็ได้เลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณอีก 2 นาทีก็พอละค่ะ แบบนี้ พอเดือดมากๆแล้วนะคะ นี่ละค่ะ ต้มอีลอกของนางน้อยบ้านสวน ได้ไปล้างน้ำเย็นค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเราก็ทิ้งไว้มันเย็น เราจั่งใส่ถุงแกงเนาะค่ะ แล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้จ้ะ กินยาวเลยจ้ะ ช่วงมีหน้าอีลอกเราก็เฮ็ดไว้จั่งซี้ได้จ้ะ พอเบิดหน้ามันแล้วเราก็จั่งเอาออกจากตู้เย็นมากินเนาะค่ะ เก็บไว้ได้โดน ถนอมอาหารค่ะ เอาไว้กินยามที่บ่แม่นหน้าของอีลอกค่ะ เอาไว้กินนะคะ ยามบ่แม่นหน้ามันผัดแซ่บแซ่บเด้ค่ะ ยามหน้าอีลอกหลายๆนี่ผัดบ่คิดอยากปานใดค่ะเพื่อนๆ แต่ยามบ่แม่นหน้า โอ้ย ช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวจั่งซี้ โอ้ย คืออยากแกงอีลอกแท้ เราก็สิได้ออกมากินเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ แกงใส่น้ำยานาง ใส่เห็ดเข็มทองแค่นั้นก็คือแซ่บแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้มอีกจัก 1 นาทีหน่อยๆก็สิได้นำไปล้างค่ะ เนื้อเขียวงามเป็นตาแซ่บนะคะ โอเคค่ะ นางน้อยสิปิดแก๊สกันจ้ะ ต้มมาได้ 1 นาทีแล้วเนาะ ค่ะเพื่อนๆ เฮาต้มแล้วเฮาก็นำมาล้างแบบนี้เลยนะคะ ล้างน้ำเย็นแล้วก็รอพักน้ำ เฮาก็ไปแช่ช่องฟรีซเลยค่ะ ค่ะ จั่งใดนางน้อยบ้านสวนก็ขอสวัสดีเด้อค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามนางน้อยบ้านสวนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ